ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาตั้งกระทู้ถามแยกเฉพาะ เรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างสนามบินพัทลุงเพราะสนามบินครับถือเป็นความฝันเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เฝ้ารอมาหลายปีและจะเป็นโอกาสที่สำคัญของพี่น้องคนพัทลุงในวันข้างหน้าครับ ผมจึงขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุกระทู้ของผมครับและก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับท่านมนพร เจริญศรีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้สละเวลาและให้เกียรติผมและสภามาตอบกระทู้ในวันนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดของกระทู้นะครับก็ได้ปรากฏตามเอกสารที่ทางสภาได้เผยแพร่รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นะครับให้เหตุผลประกอบกระทู้ถามเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านประธานครับ จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์โดยเรามีประชากรประมาณ 520,000 คนครับ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และทำการประมง ผลผลิตหลายชนิดครับขนส่ง ไปขายต่างจังหวัด บางชนิดสามารถขายต่างประเทศได้จึงต้องการระบบขนส่งที่ดีและได้มาตรฐานเพื่อขนส่งสินค้าได้สะดวก มากไปกว่านั้นครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวก็ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญที่สร้างรายได้สร้างอาชีพและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด โดยเรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาบรรทัดเมฆหมอกป่าไม้ และน้ำตกที่อุดมสมบูรณ์ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเรามีชุมชนและทุ่งนาตอนกลางของจังหวัดและมีทะเลสาบแบบลากูนและพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยที่สวยงามตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของจังหวัดครับ นอกจากนี้ครับท่านประธานครับจังหวัดพัทลุงยังมีวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมและอาหารที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมโนรานะครับที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับเรามีควายน้ำทะเลน้อยที่เป็นมรดกทางการเกษตรเรามี ข้าวสังหยดสาคูต้นและกุ้งก้ามกรามสามน้ำนะครับที่นักท่องเที่ยว ในประเทศและนอกประเทศต้องการเข้ามาสัมผัสครับ ท่านประธานครับจากที่เคยถูกเรียกว่าเป็นเมืองทางผ่านนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลย วันนี้นักท่องเที่ยว และรายได้จากการท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจนทำให้พัทลุงได้รับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองลำดับต้นๆของประเทศครับ โดยจากในปี 2562 นะครับข้อมูลจากกรมท่องเที่ยวบอกว่ามีนักท่องเที่ยวผู้มาเยี่ยมเยือนพัทลุงราว 1,600,000 คน นะครับและสถิติย้อนหลัง 10 ปีครับพบว่ามีอัตราการเติบโตที่ 15.59% ต่อปี นะครับแล้วก็มีรายได้ด้านการท่องเที่ยวนะครับในปี 2562 นะครับ รายได้จากนักท่องเที่ยวคนไทยเฉลี่ย 3,000 ล้านบาท จากชาวต่างชาติ118 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับปัจจุบันการเดินทางไปยังจังหวัดพัทลุงยังยากลำบาก ซึ่งจะต้องเดินทางมาทางถนนหรือทางราง หรืออาจจะต้องเดินทางมาโดยทางอากาศนะครับที่จะต้องบินมาลงในจังหวัดใกล้เคียงและต่อรถมายังพัทลุงอีกทีนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าใช้เวลาในการเดินทางมาจังหวัดพัทลุงเนี่ยค่อนข้างนานและไม่สะดวกนะครับจึงสรุปได้ว่าการคมนาคมที่ยังไม่เอื้ออำนวยทำให้พัทลุงเสียเปรียบในด้านขีดความสามารถและทำให้การท่องเที่ยวพัทลุงยังขยายตัวไม่ได้เต็มที่ครับ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะพัฒนาและส่งเสริมด้านการคมนาคม ปัจจุบันครับพี่น้องประชาชนมีความต้องการอยากให้มีการสร้างสนามบินพัทลุงซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่อำนวยความสะดวกทั้งในด้านการเดินทางการสัญจรการ ส่งสินค้าเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยวการลงทุนและการสร้างรายได้ จึงได้ฝากให้ผมมาถามครับและมาผลักดันโครงการนี้จึงขอสอบถาม ท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานครับว่ากระทรวงคมนาคมได้มีการศึกษาถึงความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการดำเนินการก่อสร้างสนามบินพัทลุงไว้หรือไม่และอย่างไรครับโดยขอทราบรายละเอียดด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ท่าน ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านมนัสพรเจริญศรีเป็นผู้ตอบแทนนะครับ แล้วก็ในการนี้นะครับเพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ได้อนุญาตให้ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับท่านที่หนึ่งท่านปัญญา ชูพานิชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมนะครับสวัสดีครับ ท่านที่สองท่านเกียรติชัย ชัยเรืองยศนะครับรองอธิบดีกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมนะครับ สวัสดีครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับ คำถามแรกครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ในการมาตอบกระทู้แทนท่านเนื่องจากท่านเดินทางไปร่วมกับคณะของท่านนายกรัฐมนตรีในการเยือนที่ประเทศจีนและก็เยือนที่อิหร่านในวันนี้นะคะ จากคำถามของท่านสมาชิกนะคะ ในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ถึงความเหมาะสมนะคะ ในการดำเนินการก่อสร้างสนามบินพัทลุง จังหวัดพัทลุงไว้หรือไม่อย่างไร ฉันขอนำเรียนนะคะว่า โดยกระทรวงคมนาคมได้มีการจัดทำแผนงานนะคะทำการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในภาพรวมของจังหวัดพัทลุงมาอย่างต่อเนื่องทุกรูปแบบของการขนส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนนะคะทางรางทางน้ำและก็ทางอากาศค่ะ รวมทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงคมนาคมค่ะ จากคำถามของท่านสมาชิกพูดถึงการศึกษาและความเหมาะสมในการดำเนินการก่อสร้างสนามบินพัทลุงนั้นนะคะฉันขอนำเสนอในภาพรวมของโครงสร้างพื้นฐานจากกระทู้ถามของท่านสมาชิกในครั้งก่อนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดยภาพรวมแต่ในครั้งนี้นะคะท่านสมาชิกได้โฟกัสไปในเรื่องของการก่อสร้างสนามบินนะคะฉันขอนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าปัจจุบันในพื้นที่ของภาคใต้นะคะมีท่าอากาศยานทั้งสิ้น13แห่งค่ะจากท่าอากาศยานทั้งหมด39แห่งนะคะแบ่งตามหน่วยงานผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่ของท่าอากาศยานดังนี้ค่ะ ท่าอากาศยานของกรมเจ้าท่าของกรมท่าอากาศยาน10แห่งนะคะได้แก่ท่าอากาศยานหัวหินท่าอากาศยานชุมพรระนองนครศรีธรรมราชท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังปัตตานีนราธิวาสและท่าอากาศยานเบตงค่ะ ส่วนท่าอากาศยาน ที่เป็นของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมีอยู่2แห่งค่ะนั่นก็คือท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะ ส่วนท่าอากาศยานของเอกชนของบางกอกแอร์เวย์นะคะมีจำนวน1แห่งคือท่าอากาศยานที่สมุยนะคะ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลโดยภาพรวมของจังหวัดพัทลุงนะคะพัทลุงมีพื้นที่ทั้งสิ้นนะคะ 3,424 ตารางกิโลเมตรมีประชากร 500,000 กว่าคนในปี 2562 นะคะมีพื้นที่ติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลาค่ะ มีมูลค่าผลิตภัณฑ์ GDP ต่อหัวนะคะในปี 2564 81,529 บาทต่อปีค่ะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบมูลค่าแล้วนะคะ กับรายได้ต่อหัวของภาคใต้น่ะเทียบกับผลิตภัณฑ์มวลรวมของทั้งประเทศเนี่ย โดยผลิตภัณฑ์ภาคใต้ต่อหัวเนี่ยมีมูลค่า 131,807 บาท นั่นก็หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศต่อหัวมีมูลค่าอยู่ที่ 231,986 บาท ถ้าเราได้มีสนามบินไปลงที่พัทลุงแล้วมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวคาดว่ารายได้ต่อหัวของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพัทลุงจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ กลับมาดูค่ะจังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดที่มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและท่องเที่ยว เป็นอันดับต้นๆนะคะซึ่งกระทรวงคมนาคมและรัฐบาลได้เล็งเห็นโอกาสในการขยายท่าอากาศยาน และรองรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศ ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและมีลากูนที่สวยงามดังที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอนะคะ กระทรวงคมนาคมโดยกรมท่าอากาศยานจึงดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเมื่อเดือนกันยายนปี 2563 และก็มาแล้วเสร็จในปี 2564 โดยมีการศึกษาในด้านวิศวกรรม ด้านเศรษฐศาสตร์ สิ่งแวดล้อมในการพัฒนาท่าอากาศยาน โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่ตั้งสนามบินที่ตำบลควนมะพร้าวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง โดยใช้พื้นที่อยู่ที่ 1,496 ไร่ มีระยะห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 10 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งขณะนี้ผลของการศึกษาเนี่ยได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว รอเพียงการจัด คำขอเพื่อตั้งงบประมาณในการก่อสร้างต่อไป โดยมีวงเงินทั้งสิ้น 2,282 ล้านบาทค่ะท่านประธาน จากรายงานของการศึกษานะคะ ความเป็นไปได้ของสนามบิน พัทลุง เราคาดการณ์ว่าในปี 2569 จะมีผู้โดยสารจำนวน 214,129 คนต่อปี แล้วในปี 2599 นะคะ คาดว่าผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้น มีจำนวนถึง 617,796 คนต่อปี ส่วนจำนวนเที่ยวบินรายงานการศึกษาประกอบกับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนั้น ในปี 2569 เราคาดการณ์ว่าจะมีจำนวนถึง 1,400 เที่ยวบินโดยรวมทั้งปีนะคะ แล้วในปี 2599 จะมีเที่ยวบินเพิ่มขึ้น ประมาณ 4,038 เที่ยวบิน นี่คือภาพรวมของการศึกษาความเป็นไปได้ค่ะท่านประธาน สไลด์ต่อไปค่ะ จากข้อมูลและก็ความคาดการณ์นะคะ ที่จะมีผู้โดยสารและเที่ยวบินนั้นนะคะ เราแบ่งองค์ประกอบสำคัญของพื้นที่ ใช้สอยอยู่2ส่วนนั่นก็คือพื้นที่ ในเขตทำการบินนะคะ เรียกว่า Air Side และพื้นที่นอกเขตทำการบินก็คือ Land Side นะคะ ดังที่ ท่านประธานท่านสมาชิกเห็นในภาพนะคะว่า พื้นที่ที่อยู่ใน Air Side ประกอบไปด้วยลานจอดท่าอากาศยานนะคะจำนวน 4 หลุมจอดนะคะ ขนาดความกว้าง 135 เมตร ความยาว 174 เมตร รับเครื่องบินจอดพร้อมกันถึง 4 ลำค่ะ ส่วนทางวิ่งรันเวย์นะคะจำนวน 1 ทางวิ่ง ขนาดกว้าง 45 เมตร ความยาว 2,500 เมตรนะคะ จะรองรับเครื่องบินขนาดความจุประมาณ 180 ที่นั่ง หรือว่า Airbus 320 Boeing แล้วก็ Boeing 737 ส่วน ใน ภาพที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคภายในอาคารภายในสนามบินก็จะมีอาคารดับเพลิงนะคะแล้วก็อาคารกู้ภัยหอบังคับการบินค่ะท่านประธานส่วน นอกเขตทำการบินก็คือ landside ก็จะประกอบไปด้วยอาคารผู้โดยสารจำนวน1อาคารนะคะที่จะรองรับผู้โดยสารในชั่วโมงเร่งด่วนได้ถึง540คนต่อ1ชั่วโมงนอกจากนั้นก็เป็นอาคารประกอบอื่นๆทั้งอาคารสนามบินอาคารสนับสนุนลานจอดรถแล้วก็บ้านพักเจ้าหน้าที่ค่ะนอกจากนั้นนะคะเราได้มีความใส่ใจแล้วก็นำเอา วัฒนธรรมที่สวยสดงดงามของ หนังตะลุงหรือว่ามโนลานะคะเข้ามาในการนำศิลปะการแสดงของหนังตะลุงและมโนลาแล้วก็นำยอยักษ์นะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์จับปลาที่ส่อถึงความประมงพื้นบ้านมาเป็นแนวคิดในการออกแบบนะคะลายเส้นของอาคารผู้โดยสารส่งเสริมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวและ ทั้งไทยและก็ต่างชาติเนี่ยประทับใจในความสวยสดงดงามและความโดดเด่น ของจังหวัดพัทลุงค่ะท่านประธานฉันขอนำเสนอในคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะ
ครับก่อนเดี๋ยวก่อนตอบคำถามผมก็สงสัยหน่อยหนึ่งนะ <laughs> 1,400 กว่าไร่เนี่ยมันเท่ากับดอนเมืองไหม หรือว่าเท่ากับ เชียงรายไหม เชียงราย 2,000 ไร่ คือ2,000 ไร่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยพอแล้วอะต้องขยายอะทีนี้ว่าอันนี้เราเวนคืนไว้ยังครับ ของพัทลุงนี่ยังไม่มีงบใช่ไหม โอ้ที่พัทลุงยังมีเพิ่มอีกไหมหมดแล้ว ครับสมมุติว่า1,400 ไร่เนี่ยถ้าเกิดว่า หมดแล้วใช่ไหมที่ เวนคืน คือไหนๆก็ได้เพราะว่าภาคใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าหมดแล้วหมดเลยนะฮะก็อย่างภูเก็ตเนี่ยก็ลำบากแล้วใช่ไหมครับคือถ้างั้นนะถ้าเกิดว่าเติมไปว่าเวนคืนบางส่วนให้มันถึง 2,000 ให้มันถึง 2,000 ซะอย่างเงี้ยนะครับลองผมฝากนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ พัทลุงเนี่ย ถ้าเกิดมีคลองไทยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสนามบินพัทลุงเนี่ยจะใหญ่กว่าสุวรรณภูมินะครับอยู่แนวคลองไทยนะก็ เป็นหมื่นไร่นะครับเป็นหมื่นไร่เหมือนสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับก็ อันนี้ทำอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิด <laughs> ปีไหนไม่รู้นะครับถ้ามันเกิดคลองไทยแล้วก็พัทลุงจะเป็นศูนย์กลางการบินนะครับของภูมิภาคนี้นะครับใหญ่กว่าสิงคโปร์นะครับนั้นถ้าคลองไทยเกิดนะฮะก็ให้มี2สนามบินไปเลยเนาะ ครับเชิญครับคำถามที่2ครับ
ท่านประธานครับ ผมขอขอบคุณสำหรับคำตอบกระทู้ของท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ คำแนะนำเพิ่มเติมจากท่านประธานด้วยนะครับ ซึ่งจากคำตอบนะครับผมคิดว่าคงทำให้พี่น้องประชาชนดีใจครับว่า ได้มีการศึกษาในเรื่องของความเป็นไปได้แล้วนะครับพบว่า จากที่ ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงนะครับก็มีพบว่ามีความเหมาะสมทั้งด้านจำนวนนักท่องเที่ยวผู้โดยสาร มีการศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับและทราบว่ามีสถานที่ก่อสร้างที่เหมาะสมแล้วนะครับ ผมจึงขออนุญาตพูดแทนพี่น้องคนพัทลุงครับว่าเรามีความต้องการด้านสนามบินจริงๆนะครับเพื่อด้านการสัญจรด้านการค้าและการท่องเที่ยวนะครับพี่น้องประชาชนเห็นโอกาสครับแล้วก็เห็นศักยภาพว่าจังหวัดของเราสามารถพัฒนาทางด้านการเป็นเมือง ที่ผลิตอาหารปลอดภัยนะครับการเป็นเมืองของผู้ประกอบการยุคใหม่ และการลงทุน ต่างๆที่ตามมาอีกมากมายที่ท่านประธานได้กล่าวไปสักครู่นะครับและที่สำคัญครับพัทลุงมีศักยภาพที่เป็นศูนย์กลางในระดับประเทศและในระดับโลกทางด้านวัฒนธรรม แหล่งสินค้าและบริการและแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ โดยสนามบินพัทลุงนะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของจังหวัดจากที่เป็นเมืองทางผ่านในอดีต และเป็นเมืองรองในปัจจุบันนะครับ อาจจะไปสู่การเป็นเมืองหลักในด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวด้านการค้าด้านการลงทุนได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งไม่นานมานี้นะครับก็ทราบว่าทางจังหวัดเองก็ได้ตั้งคณะทำงานทั้งส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อสนับสนุนข้อมูลประกอบการเจรจา เร่งรัดการก่อสร้างสนามบินระหว่างจังหวัดพัทลุงกับกรมท่าอากาศยานกรมการข้าวและกรมวิชาการเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และจากคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าจะสร้างความมั่นใจว่าเรื่องสนามบินพัทลุงจะมีการเดินหน้าและรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับซึ่ง จะเป็นความหวังว่าโครงการนี้จากที่เป็นความฝันจะเป็นจริงได้เสียทีนะครับจึงขอสอบถามเป็นคำถามที่2ครับว่ากระทรวงคมนาคมได้มีการสนับสนุนงบประมาณสำหรับการดำเนินการก่อสร้างสนามบินพัทลุงหรือไม่นะครับโดยขอทราบรายละเอียดด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่2ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในคำถามที่2นะคะสำหรับการดำเนินการก่อสร้างสนามบินพัทลุงจังหวัดพัทลุงเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณ อย่างไรนะคะ ด้วยกรมการท่าอากาศยานค่ะจะมีการขอรับการสนับสนุนงบประมาณช่วงแรกก่อนนะคะในการค่าจ้างออกแบบนะคะแล้วก็งานก่อสร้างทางวิ่งทางขับแล้วก็ลานจอดเครื่องบิน รวมทั้งองค์ประกอบอื่นๆและอาคารที่พักผู้โดยสารโดยได้ศึกษารายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ใน ครั้งแรกเราจะขอในวงเงินงบประมาณ77ล้านบาทก่อนค่ะ เมื่อโครงการดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วกรมท่าอากาศยานถึงจะดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณการก่อสร้าง การท่าอากาศยานพัทลุงต่อไปนะคะนี่คือครั้งแรก ฉันขอยืนยันค่ะว่าถึงแม้ว่าจะต้องใช้งบประมาณถึง 2,000 กว่าล้านฉันเชื่อมั่นว่า กระทรวงคมนาคมเรามีแผนการพัฒนาระบบ โครงสร้างพื้นฐานทั้งทางอากาศทางบกทางรางนะคะ แล้วก็ทางน้ำซึ่งภาพรวมของโครงสร้างพื้นฐานจะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศจังหวัดพัทลุงจะไม่เป็นจังหวัดที่เป็นเมืองรองอีกต่อไปแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่เพียงแต่จังหวัดที่เป็นเมืองหลักเมืองรองมากมายค่ะในภาคใต้นะคะที่มีความสวยงามเป็นที่ชื่นชอบของนัก ท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะความมีลากูนสวยๆนะคะความมีวัฒนธรรมอันโดดเด่นวิถีชีวิตความน่ารักของคนจังหวัดพัทลุงนั่นก็คือจะเป็นสิ่งจูงใจให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศเข้าไปเดินทางท่องเที่ยว ส่วนของนโยบายของกระทรวงคมนาคมอะไรก็ตามที่เป็นแผนเราจะไม่คิดเพียงแค่เป็นแผนประกอบกับ มองดูความสำคัญจัดลำดับความสำคัญของแต่ละจังหวัดทั้งเมืองหลักและเมืองรองค่ะ จึงขออนุญาตนำเรียนต่อท่านประธานไปยังท่านสมาชิกนะคะว่านโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินณวันนี้ก็คือการกระจายรายได้ไปสู่หัวเมืองในภูมิภาคให้มากที่สุดแล้วเอาความเจริญเหล่านั้นไปถึงมือพี่น้องประชาชนของคนทุกคนของคนทุกกลุ่มและของคนทุกจังหวัดค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ถามเพิ่มเติมนิดหน่อยไหมหรือไม่ผมถามท่านผู้ร่วมให้ข้อมูลนะครับ สงขลานี่พื้นที่เท่าไหร่ฮะพื้นที่สนามบินสงขลาประมาณ ไม่เกิน 2,000 นะครับ ครับก็ถ้าเกิดว่า ลองวางแผนที่จะขยายพื้นที่ไว้นะครับ ถ้าจะเวนคืนเพิ่มอะไรเนี่ยนะครับลองดูว่า พัทลุงมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ อนาคตก็มีอนาคตนะครับ คงท่าน ร่มธรรมก็คงยังไม่ทันอายุมากอะเนาะ คงได้เห็นแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับขอบคุณท่านผู้ให้ข้อมูลแล้วก็ท่านร่มธรรมนะครับ